อันซีนแห่งใหม่หนึ่งเดียวในจังหวัดชุมพร ที่อยากให้ทุกคนลองมาสัมผัส สถานที่นี้มีชื่อว่า ชุมชนบ้านพรผู้สร้างค่ะ ที่นี่คือจุดพักผ่อนฮิวใจสำหรับสายรักธรรมชาติที่แท้จริง
สำหรับ
ถึงทุกคนจะเหนื่อยกับงานมากแค่ไหน แต่อย่าลืมนะคะ ธรรมชาติสามารถฮิวใจทุกคนได้ ลองแวะมาเที่ยวโดยที่ไม่ต้องมีแผนอะไรมากมาย แค่มีความสุขกับคนที่คุณรัก ในทุกที่ทุกกิจกรรมที่ได้ร่วมสนุกด้วยกัน แล้วที่นี่ก็ยังมีฐานกิจกรรมมากมาย ให้ทุกคนได้เรียนรู้ได้ลงมือทำ ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้ชีวิต อย่างเช่นฐานการเรียนรู้นี้ที่มีชื่อว่าฐานการเรียนรู้เป็ดไข่ไก่ไข่อารมณ์ดี ทุกคนสามารถให้อาหารน้องไก่ เก็บไข่อินทรีย์สดๆจากในเล้า เพราะเราเลี้ยงไก่แบบระบบอินทรีย์ไร้สาร อาหารที่น้องไก่กินก็เป็นอาหารที่ออร์แกนิกนะคะ ข้างๆกันก็ยังมีเล้าเป็ด เพื่อให้เพื่อนๆไปชมน้องเป็ดที่แสนจะน่ารัก แล้วยังสามารถเก็บไข่เป็ดไปรังสรรค์เมนูสุดอร่อย หรือใครที่อยากทานไข่นกกระทา ที่นี่เราก็เลี้ยงไว้ให้น้องๆได้ศึกษาเรียนรู้ แต่ถ้าเพื่อนๆถูกใจไข่ฟองไหนก็หยิบใส่ตะกร้าได้เลยนะคะ เพราะที่นี่เขามีบริการแพ็คใส่กระเช้าไม้สาน เพื่อนๆก็จะได้ไข่สดๆไร้สาร พร้อมตะกร้าหิ้วกลับบ้านแบบไม่ซ้ำใคร ถัดมาเราจะมีการสาธิตการเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะ เป็นหอยขมยักษ์ที่ตัวใหญ่เท่าไข่ไก่เลยค่ะ ได้สัมผัสได้เรียนรู้ จนสามารถนำกลับเอาไปเลี้ยงที่บ้านได้เลยนะคะ ที่พูดมายังไม่หมดนะคะ เรายังมีฐานกิจกรรมสนุกๆอีกมากมาย ให้ทุกคนได้มาเรียนรู้ โดยในแต่ละฐาน เพื่อนๆจะได้ทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ กับครอบครัวที่คุณรักได้อย่างมีความสุขเลยค่ะ และในฐานต่อไปที่เราอยากจะแนะนำคือฐานให้อาหารปลาในบ่อปลาสุขสันต์ค่ะ ฐานนี้เอาใจน้องๆสุดๆไปเลย เพราะน้องปลาของเราเชื่องมากๆเลยค่ะ ไปกันต่อกับฐานการเรียนรู้ปั๊มน้ำพลังงานฟรี โดยในฐานกิจกรรมนี้เป็นการประยุกต์ของเหลือใช้นำมาให้เกิดประโยชน์ค่ะ ที่พูดมายังไม่หมดเท่านี้นะคะ เรายังมีตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้าง ภายในตลาดนี้ เพื่อนๆจะได้สัมผัสบรรยากาศดีๆ พร้อมนั่งทานอาหารอร่อยๆกับครอบครัว ที่สำคัญอาหารที่นี่ไม่ใส่ผงชูรสด้วยค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยคือโซนกิจกรรมสุดสร้างสรรค์ที่เอาไว้ให้น้องๆได้สนุกสนาน และเพลิดเพลินกับการทำกิจกรรมต่างๆ มากมาย ที่ทั้งสนุกและได้ความรู้อีกด้วยค่ะ พร้อมหรือยังที่จะปลดปล่อยจินตนาการสุดสร้างสรรค์ไปด้วยกัน ฐานการเรียนรู้และกิจกรรมเยอะขนาดนี้ ใครไม่มาถือว่าพลาดมากๆเลยค่ะ และมาพบกันได้ที่ตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้าง ทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์พวกเรายินดีต้อนรับเสมอนะคะ บ๊ายบาย